โอเคครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง พอดีเอางี้ดีกว่า ผมมารีวิวของจากจีนมาหลายอันแล้วเหมือนกันครับ แล้วก็ จากคอมเมนต์ หรือจากสิ่งที่รู้ หรือจากสิ่งกับเจอกับผู้คนที่มาถาม หรือว่ามาให้ซื้อให้ หรือว่าอะไรก็ตามครับ ผมก็เลยคิดว่า ผมเอาเรื่องนี้มาพูดดีกว่า ว่าเอาเป็นขั้นตอนก่อน ผมอยากจะให้ทุกคนเข้าใจก่อนว่า สิ่งที่ผมเห็นในหลาย ๆ คอมเมนต์ครับอ่ะคอมเมนต์แรกก่อนเลยแล้วกัน อันนี้ผมจำได้แม่น เขาบอกว่า เดี๋ยวก่อนนะ หูฟังรุ่นไหนครับรุ่นนี้ รุ่นไอที่แบบนี้ที่ผมเคยรีวิวไว้ว่าเฮ้ยมันดี มันชาร์จมือถือได้เนี่ยรุ่นนี้มันชาร์จมือถือได้ แล้วก็ราคาเนี่ย อยู่ใน YouTube เนี่ย ไม่เกิน ตอนนี้อ่ะไม่น่าจะ300ครับ ไม่น่าจะเกินตรงนี้ ชาร์จมือถือได้ด้วยแล้วหูฟังข้างนึงใช้ได้4 ชั่วโมงครับ แล้วเสียงนี่ถือว่าโอเคด้วย แต่มีคนมาเม้นว่าโอ้โหมันไม่ดีมันแย่มันอะไร ไม่จริงอย่ามันหลอกลวง ผมก็อยากจะบอกว่าเฮ้ย คือผมอะไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสีย แล้วผมก็ไม่รู้ว่าเขาบอกว่าหลอกลวงนี่คือบอกเว็บ หรือมาบอกผู้คนหรือมาบอกผมว่าผมหลอกลวงอ่ะเป็นว่าผมไม่สนแล้วกัน แต่สิ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนเข้าใจไปเหมือนกันครับ พร้อม ๆ กันตรงนี้เลยว่า สำหรับคนที่ติดตามผมนะ ผมขอพูดเลยว่า ไม่ว่าจะเป็นหูฟังนาฬิกาครับ แท็บเล็ตจากไทยนี่ตัวเหลืองนี่จากไอตัวขาวนี่จากไทยครับ ตัวน้ำดำนี่จากจีนครับ แล้วก็ เป็นสายเป็นนาฬิกา สมาร์ทวอทช์ คือผู้คนน่ะ ก็คงไม่สามารถจะซื้อแบบราคาแพงๆได้ทั้งหมดครับ ผมคิดว่าประเทศนี้ส่วนหนึ่งอ่ะส่วนใหญ่ๆเลยก็คือจะซื้อกันเล่นๆใส่กัน ขำๆพอมีความสนุกราคาไม่สูงเบื่อได้อะไรอย่างนี้ก็ส่วนใหญ่ครับ หรือว่าราคาไม่สูงแล้วใช้งานได้จริง มันก็แล้วแต่ครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนจะซื้อของพวกนี้ไม่ว่าจะจากใครจากเว็บจากคนรู้จักหรือจากอะไรก็ตามครับ สิ่งแรกที่เราจะจำเป็นต้องนึกถึงครับ ราคา ที่นี้มันนึกถึงหมายถึงว่าที่ไหนอ่ะมันให้ราคาได้ดีกว่า ผมอ่ะเป็นคนหนึ่งที่รอบเลือกซื้อใน Lazada ครับ ด้วยหลาย ๆ เหตุผล ผมไม่ค่อยชอบ Shopee เท่าไหร่ มันดู แต่หลาย ๆ คนนะน้องผมก็ซื้อนะแต่ว่าส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบ ผมเลือกซื้อใน Lazada เพราะถ้าเจอใน Facebook อ่ะ นาฬิกา Smart Watch X6 X7 อะไรก็ตามเงี้ยครับ เจอใน Facebook ราคาอีกอันนึง ใน Lazada จะถูกกว่าอีกหลายร้อยอยู่ครับ แล้วก็อ่ะไม่ต้องหูอะไรครับหูฟัง SoundPEATS ตัวนี้ที่ผมซื้อผมก็ไปหาร้านที่ซื้อมา ผมซื้อมาจ่ายตังไป 450 แต่ตอนนี้ในเพจจริง ๆ หรือในอะไรก็ตามเลยครับ ส่วนหนึ่งที่ผมอย่างที่บอกครับผมเลือกซื้อใน Lazada เพราะผมมีระบบคืนที่แบบ ผมอาจจะรอได้ไงก็ไม่ต้องเสียค่าส่งกลับก็หาก็ส่งคืนนั่นแหละครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ ก็ต้องไปส่งเครื่องทำน้ำแข็งคืนเพราะว่ามันเสียเครื่องทำน้ำแข็งจากจีนครับก็สั่งมา 5-6 ตัวแล้วเหมือนกันให้คนรู้จักครับตัวนี้เพิ่งเสียตัวแรกก็ต้องทำใจสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกจริงๆเลยครับ เมื่อเรานึกถึงราคาที่เราจ่ายแล้วเราไม่รู้สึกว่ามันเดือดร้อน ผู้คนรอบข้างที่ผมพูดว่าไม่เดือดร้อนเนี่ยเริ่มจากราคาก่อนแล้วด้วยเหตุผลอย่างนี้ครับผู้คน หลายๆคนน่ะ พอมีแฟนมีครอบครัวครับจะซื้ออะไรก็ต้องคำนึงถึงอีกคนด้วยว่า ถ้าเราซื้อเขาจะอนุญาตไหมเพราะพูดตรงๆครับว่า แฟนผู้ชายจะซื้อสักอย่างหนึ่งอ่ะหลายๆคนครับก็ต้อง ถามเมียเหมือนกันถามแฟนถามเมียนี่มันเรื่องปกติครับ ว่าเขาอนุญาตแค่ระดับไหน ระดับไหนที่ซื้อแล้วจะไม่กระทบกระเทือน หรือโดนแฟนบ่นมันก็มีอยู่หรือว่าผู้คนบางคนก็เลือกจากเฮ้ยราคาใน500ทำอะไรได้บ้างอะไรบ้างอะไรบ้าง เพราะว่าผู้คนที่เลือกฟังหูฟังประเภทพวกนี้ครับจากจีนไม่ว่าจะจากแบรนด์ไหน ในราคาไหนก็ตามครับตรงเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวผมหยิบให้ดูเลยครับว่าตรงเนี้ย มีขนาดนี้เลยครับหูฟังที่ผมถืออยู่นี่ไม่รวมที่ผมขายออกไปด้วยนะ ขายให้คนรู้จักไปครับตรงนี้ก็เพียบ ตรงนี้ก็เกิน ครบหรือยังยังยิงมาไม่หมดเลยครับยังมีอีก เอาเป็นว่าพูดกันคร่าวๆกันตรงนี้ครับ ก็คืออยากจะบอกว่า ผู้คน เด็กวัยรุ่นน่ะบางทีมันก็ไม่ได้ฟังเพลงนะครับ เขาก็แค่อยากใช้โทรศัพท์คุยกับ สาวๆแค่นั้นก็มี บางคนก็ใช้แค่โทรศัพท์เวลาขับ รถก็มีที่ผมเจอนะหรือว่า บางคนใช้ฟังเพลง ก็จะเลือกบางคนมีความเข้าใจว่าเฮ้ย ราคาแบบนี้ เขาซื้อได้นะ เสียงแค่นี้เขาโอเคเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรเขาไม่ได้เน้นเสียงมากไม่ได้เน้นราคา เขาต้องการแค่ว่าราคาไม่เกินงบที่เขาตั้งไว้ ส่วนใหญ่ผมเจอนะไม่เกินงบ500นี่กำลังสวยถ้าใครเจอหูประมาณนี้นะ เขาถือว่ากำลังดีแล้วใช้ได้งานโดยรวมๆแล้วอ่ะถ้ายิ่งแบบชาร์จมือถือได้แบบนี้นะ สมมุติว่าอันนี้500อันนี้500เนี่ยนะครับ ผมเชื่อเนี่ยแล้วเขาเลือกจะเลือกอันนี้มากกว่าส่วนหนึ่งสำหรับคนที่ไม่ได้สนใจเรื่องว่าเสียงมันจะดีอะไรมากหรืออะไรเงี้ยครับเพราะว่า อันนี้มัน ใช่มันดีแต่อย่างที่บอกมันชาร์จมือถือไม่ได้เจอบางคนว่าไอ้ที่มันชาร์จมือถือได้มันก็ เลือกกันไป อันนี้คือเรื่องราคาหรือว่าจากนาฬิกาครับจากนาฬิกาที่ผมเคยรีวิวไว้ก็เหมือนกัน ราคาเงี้ย2 3 4 500ก็ว่ากันไปครับจากจีนเลือกแบรนด์ ให้ดี ดูคอมเมนต์ให้ดีเอ้ยมันกันน้ำ สิ่งที่จำเป็นเลยครับ มาถึงมือเราสั่งนาฬิกาดูข้อมูลให้ดีก่อนครับ เมื่อเห็นว่ามันบอกว่ามันกันน้ำครับ ผมไม่นับสมาร์ทวอทช์พวกนี้นะเอาไว้นี่จะพูดกันทีหลังนะอันนี้นะครับเฉพาะนาฬิกาประเภทนี้ที่ผมเคยรีวิวไว้จากจีนอะไรพวกนี้นะที่เหมือน G-Shock เหมือนอะไรนี้นะครับ ก็อยากจะบอกว่า เราจะต้องจำเป็นต้องเช็คครับเช็คเว็บให้ดีก่อนว่าเฮ้ยมันบอกว่ามันกันน้ำ ถ้ามันบอกว่ามันกันน้ำแล้วเราก็ แช่น้ำชั่วโมงครับ ถ้ามันน้ำเข้าเคลมครับ ขั้นที่ต่อไปครับหลังจากพวกนี้ที่ต้องเช็คคือ ตัวเลขครับเราต้องตั้งค่าตัวเลขลองกดดูว่ามันกดได้ดีไหมผมเคยเจอที่มันกดได้ไม่ครบครับ ตั้งชั่วโมงไม่ได้ตั้งนาทีได้ตั้งวันที่ตั้งเดือนปีอะไรไม่ได้ครับเราต้องเช็คให้ดีก่อน ถ้าใช้ไม่ได้แล้วก็เคลมครับแค่นั้นไม่ได้มีอะไรมากครับแค่ใจเย็นๆสิ่งที่บอกคือเราใจเย็นๆเราเช็คก่อนว่าสิ่งที่เราได้มามันใช้ได้ไหมอย่างเช่นสมาร์ทวอทช์ตัวนี้ครับไอ Y10 ตัวนี้ผมถือว่าคุ้มนะเพราะมันไม่มีปัญหาเลยมันไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าอย่างนี้ครับ X7 โอ้โหอย่างมีปัญหาครับบอกเลยว่า เจ๊งไปแล้วครับไม่ค่อยได้ใช้ด้วยเจ๊งจอเจ๊งครับก็คือมันได้แต่ตัวหนังสือเห็นไหมครับแต่ว่าตัวเลขอ่ะไอตัวภาพตรงเนี้ยหรือภาพหน้าจอมันไม่ได้เลยครับมันเสียที่จอแล้วครับหรือระแบตอันนี้ก็เจ๊งครับดีไม่ดีเดี๋ยวก็ต้องซื้อใหม่ เพราะว่าสายเพียบ ก็เลยจะบอกจริงๆว่า จริงๆแล้วครับเราซื้อของจากจีนครับไม่ว่าจะอะไรก็ตามครับ หรือว่าจริงๆไม่ต้องจากจีนนะจาก แบรนด์ดังๆผมก็เคยเจอพี่ที่รู้จักกันครับซื้อหู 5,000 ก็พัง ผมเจอ QCY หรือแบรนด์ไหนๆครับไม่ว่าจะเป็นจีนธรรมดาที่รู้จักไม่รู้จักก็ หรือว่าจากอย่างอื่นมันเสียได้ครับอย่างจะบอกคือมันเสียได้ จากโรงงานนี่แหละครับหูพันกว่าบาทครับมิโฟ02ครับก็พังจากโรงงานก็มีผมก็เคยเจอ แต่ว่าสิ่งแรกที่เราต้องเช็คให้แน่ใจถ้ามันไม่เข้าจริงใช้ไม่ได้จริงครับเคลม อาจจะได้ของช้าหน่อยก็ทำใจดีอย่างน้อยก็ได้เงินคืนแล้วก็ ซื้อใหม่ เราอย่าไปดิวผมแนะนำว่าบางทีซื้อจาก Lazada เนี่ยไปดิวกับร้านเนี่ยมันยุ่งยากเพราะเราต้องเสียค่าส่งคืน คืนด้วยระบบครับรอหน่อยแต่ก็เดี๋ยวระบบมันก็จ่ายคืนครบเองแหละครับ แต่ถ้าเจอร้านดีๆหน่อยนะผมเจอเยอะเหมือนกันร้านดีๆที่เขา ดูแลเขาก็จะดูแลจริงๆครับ ก็จะบอกเลยว่าเขาก็ดูแลเราจริงๆ แต่ก็ อย่างว่าครับแท็บเล็ตสีขาวนี่นะครับก็เป็นของไทยครับ 2,000 กว่าบาทสีดำข้างๆเนี่ยเป็นสีดำเนี่ยเป็นของจีนครับอันนี้เป็นของไทย แล้วไอ้ของจีนเนี่ยก็ คือมันก็ถามว่าแท็บเล็ตมันดีป่ะมันก็ ทั่วๆไปผมบอกเลยว่ามันผมใช้อ่านการ์ตูนไง ดู YouTube ไงไม่ได้ทำอะไรเยอะ มันก็คุ้มของมันไปครับตามภาพตามระเบียบที่มันทำได้ในราคานั้นๆ นึกออกไหมล่ะครับ ก็ซาวพีทผมก็ได้มาส่วนใหญ่ผมจะเลือกก่อนว่าผมจะต้องซื้อของ ด้วยราคาไหนราคาเท่าไหร่ ผมพร้อมจ่ายแค่ไหน นึกออกไหมครับ ที่เป็นราคาที่ผมจะไม่เจ็บถึงมันเจ็บหรือมันเสียผมก็ทำใจได้ ขั้นต่อไปผมก็แค่เช็คของให้แน่ใจ ถึงมือผมเนี่ยมันจะไม่เสีย เนี่ยครับผมเพิ่งซื้อเครื่องทำน้ำแข็งมาให้คนรู้จักก่อนหน้านี้4 5 6เครื่องเนี่ยเอา6เครื่องโดยประมาณไม่เป็นไรครับเนี่ยเครื่องที่7เป็น พรุ่งนี้ต้องส่งเคลม ก็ทำใจไปมันเสียอธิบายให้คนที่เราซื้อให้เข้าใจเขาก็เข้าใจได้ครับว่าเฮ้ย มันเสีย เห็นไหมครับก็เหมือนกัน หูฟังเนี่ย OI ที่ผมว่าโหดีนะดีหนาเนี่ยอันนี้ผมทำฝาหักคนเดียว ใช้มาสัก 2-3 เดือนอะไรประมาณนี้นะครับเท่าที่ผมรีวิวอ่ะก็คือ จำไม่ได้เหมือนกันว่าใช้มาตั้งแต่เป็นหลายเดือนอยู่แต่ก็น่าจะ 2-3 เดือนนี่แหละครับ ก็พังเสียงแตก โอ้โหเสียงแตกทำไงทำใจเพราะราคา300กว่าบาทก็ทำใจแต่ว่ามีวิธีแก้อยู่เล็กๆน้อยๆเหมือนกัน งัดมันออกมาตอนแรกงัดออกมาเพื่อจะดูแบบ แต่ที่ไหนได้มันเป็นแผ่นวงจรครับมันไม่ได้มีสายเชื่อมหากัน มันเป็นแหมพูดยากอันนี้รายละเอียดใครอยากรู้ก็ แกะเลยเอาเป็นว่าแกะออกมาแล้วเช็ดฝุ่นเนี่ย หูก็กลับมาโอเคอยู่นะไม่ค่อยแตกแล้ว ก็ถือว่าแล้วแต่ก็ ทำใจไป ต้องทำใจได้ก่อนถ้าเราซื้อของจากจีนครับเสีย แล้วก็ใช้ไป คุ้มในระดับไหนหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับเนี่ยหูฟังเยอะแยะมากมายตรงนี้ตรงผมเนี่ย อันนี้คร่าวๆเท่าที่หยิบมาได้ที่เกียจหยิบมามากกว่านี้ ดังนั้นก็เลยอยากจะบอกผู้คนว่าเฮ้ย เราซื้อของน่ะ สิ่งที่จำเป็นจริงๆครับหนึ่ง ตั้งเรทราคาที่เราจะจ่ายโดยที่เราถ้ามันพลาดท่าเสียหรือมันเคลมไม่ได้เรา จะไม่รู้สึกเจ็บใจได้ ไม่เดือดร้อนเราเจ็บใจเป็นอีกเรื่องนึงแต่จะไม่เดือดร้อนเราครับ สองครับ เราต้องคิดให้ได้ก่อนเลยว่าเฮ้ย ข้อมูลมันสิ่งที่เราจะซื้อ มันอะไรอย่างนาฬิกากันน้ำแค่ไหน หรือว่าสมาร์ทวอทช์เฮ้ยมันโอกาสมันพังได้นะเราซื้อแพงไม่ได้เราต้องซื้อถูกที่สุดเท่าที่ทำได้ หูฟังก็แล้วแต่เฮ้ยเราคงไม่ซื้อมากเราก็ไปดูรีวิวผู้คน เขาว่าไหนดีเราก็เลือกอันสองอันพอไม่ต้องเก็บไว้เยอะอย่างผมเนี่ยผมพูดตรงเลยจากจีนตรงนี้นะมีสารพัดเลยเนี่ยอันนี้ไม่กล้ารีวิวเลยอันนี้ ซื้อมาไม่ถึง 200-300 เนี่ยมันก็โหเสียงแย่มากครับ เสียงแย่มากก็เลยไม่รู้จะ รีวิวหูไปมันก็เหมือนหูอะครับมันไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นแบรนด์ทั่วไปอ่ะ200 300อะไรเงี้ย100 กว่าบาทเราก็ลองมาดูว่ามันเป็นยังไงว่าเฮ้ย หรือว่าเราต้องทำเข้าใจแล้วว่าถ้าแบตมันเสื่อม วันหนึ่งเราจะเปลี่ยนได้ไหมอย่างเงี้ยหูรุ่นเนี้ยแบตเสื่อมข้างในครับ ผมหาแบตมาใส่ใหม่ได้จาก2 ชั่วโมงเป็น4 ชั่วโมง ก็ว่ากันไปครับ เราก็แค่พยายามปรับตัวแล้วทำใจให้เย็นว่าเฮ้ยเราจะใช้กับมันได้แค่ไหน ของพวกนี้นะครับมัน บางทีผมเห็นผู้คนก็จะมาโหเสียความรู้สึกไอ้ก่อนเสียความรู้สึกผมเข้าใจ แต่เราไปโวยวายร้านก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรครับเราต้องหาทางเคลม เพื่อให้ได้เงินอย่างน้อยๆให้ได้เงินคืนกลับมาก่อน ไม่ต้องสนใจว่ามันจะนานไม่อะไรครับได้เงินคืนมาแล้วเราค่อย สั่งใหม่ก็ได้ เราไม่ต้องรีบร้อนอะไรนะสิ่งที่ผมอยากจะบอกคือ อย่างหูฟังผมก็เจอมาเยอะครับผู้คนก็แล้วแต่สะดวกในการใช้งานบางคนใช้พูดใช้คุยใช้ฟัง มันแล้วแต่บางคนมีความพอใจแล้วอย่างออมติงไม่ได้วางตรงเนี้ย ผู้คนหลายคนเขาก็ชอบในแบบของเขานะ อย่างแต่ว่าผมชอบ SoundPEAts ตัวนี้เสียงมัน ได้อยู่นะแต่ชอบไอ้นั่นมากอีกตัวนึงมากกว่าแต่พอดี มีคนเห็นแล้วเขาขอซื้อไปผมก็เลยขายไปก่อนเดี๋ยวค่อยซื้อใหม่ SoundPEAts ที่เหมือน iPhone นะครับ เป็น AirBuds นะครับ ก็เลยคิดว่า จริงๆแล้วก็เลยจริงๆก็อยากจะมาพูดเหมือนกันนะเพราะว่าเห็นแบบผู้คนบางคนก็จะเสียความรู้สึก มีคนมาโวยหรือว่าสิ่งแรกเราซื้อของแบบนี้ต้องทำใจ ไว้ก่อนว่าให้มันดีได้แล้วก็ไม่ดีได้ ถึงเราจะดูคอมเมนต์นะ คนอื่นอาจจะดีทั้งหมดก็ได้ผมอาจจะตาสวยก็ได้ X7 เนี่ยมันเจ๊ง <laughs> คนเดียวเลยไม่รู้จะทำไงเหมือนกัน หรือว่าแท็บเล็ตเฮ้ยมันดีดีผมกับดีผู้คนอะไม่เหมือนกันด้วย แต่อย่างนาฬิกาที่ผมยืนยันนะนาฬิกาจากจีนยี่ห้อที่ผมเคยรีวิวไว้เนี่ยใช้ได้ทุกอันละครับใช้ได้จริงๆด้วย บางเรือนนี่คนที่ผมรู้จักอะใช้มา3 ปีแล้วก็ยังใช้อยู่ บางคนให้ผมหามาเป็น10 เรือนนะครับ ผมแล้วแต่ว่ากันไปครับ เราแค่ พยายามปรับ ใช้ให้ได้ที่มันมีผลประโยชน์กับตัวเราครับไม่ว่าอะไรก็ตามครับ แล้วก็พยายามทำใจว่าอ๋อเราซื้อของแบบเนี้ยมีหลายครั้งที่สั่งไปแล้วไม่ได้ของหลายครั้งที่สั่งไปแล้วไล่อย่างอื่น แต่เราต้องใจเย็นๆแล้ว คิดที่ดีว่าเราไอ้ที่เราเสียเงินไปแล้วเราจะทำยังไงให้มัน ได้กลับมาหรือว่าถ้าไม่ได้กลับมาจะเป็นเงินที่เราไม่รู้สึกว่า มันเสียหาย ดังนั้นการซื้อของจากจีนมัน ต้องทำใจให้ได้ก่อนอย่างแรกครับ ถ้าเราทำใจได้สักอย่างก็ โอเคเราก็เลือกเราดูรีวิวอ๋อโอเคโอเคเราดูประกันดูข้อมูล ดูรวมให้ดีก่อนครับ ถ้าเราโอเคละตัดสินใจละถามไปเลยใครรีวิวก็ถามเข้าไปเขาไม่ตอบมาถามผมผมจะพยายามตอบให้ได้มากที่สุด เท่าที่ทำได้นะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จริงๆก็อยากจะมาพูดถึงเรื่อง เราการซื้อของอะไรพวกนี้เราไปมาโมโหมันครับ เราก็ต้อง ดูข้อมูลถ้ามันไม่ตรงข้อมูลมันได้มาไม่ตรงครับเคลม แจ้งบริษัทเคลมไป ก็คือเราจะต้อง แล้วก็อีกอย่างอย่างที่บอกคือต้องทำใจเหมือนกัน เพราะว่ามันมีโอกาสเสียครับ ผมบอกตรงๆเลยว่ามีโอกาสเสีย ยังไงจบคลิปนี้ก่อนแต่ใครสงสัยอะไรหรือว่าอยากให้ผมลองอะไรเนี่ยถ้าผมหามาได้ผมจะลองหามาดูนะแต่ก็ไม่รู้จะแค่ไหนเหมือนกัน ลองดูครับ ลองทักทายกันมาครับสำหรับคนที่ติดตามผมนะ วันไหนเดี๋ยวหาอะไรแจกเล่นเล่นกันดีกว่าแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับขอเคลียร์อะไรนิดนึงก่อนขอพูดด้วยลำโพงบลูทูธเนี่ยครับที่ได้ที่แจกนะครับ มีคนผมส่งไปให้แล้ว2คนที่เหลือแล้วเขาไม่ตอบกลับมาแล้วก็มีคนนึงขอสละสิทธิ์ปล่อยกันไปครับ แล้วก็มีเด็กกระโปรงคนนึงด้วยครับไอ้นี่มันผิดไหม มาปลอมเป็นคนที่ได้รางวัลนะครับผมจับ ได้ว่าไม่ใช่ผมก็เลย ไม่รู้ทำไง น้องก็คงอยากได้ก็เลย บ่นๆไปว่ามันตามกติกามันตามกติกาแต่ก็ช่างมันนะครับเด็ก บางทีอาจจะไม่ได้คิดอะไรมาก ก็แค่อยากได้ลำโพงครับ <laughs> แต่ว่าพอดีผมจับได้ว่าไม่ใช่เขาไม่ใช่เจ้าตัวอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยว ว่างๆมาดูกันว่าผมพอจะแจกอะไรกับผู้คนได้ดีกว่า โอเคนะครับคลิปนี้ก็พูดบ่นๆเหมือนอยากจะให้ทุกคนพยายามเข้าใจว่าเราซื้อของจากจีนหรือจากไหนก็ตามครับ ขั้นแรกเราทำใจไว้ก่อน เราจะได้ใจร่มๆแล้วเดี๋ยวเราถ้าเรามีสติดีๆก็ มันเสียหายหรือมันอะไรมันใช้ไม่ได้เราจะได้เคลมได้ครับสิ่งที่อยากจะบอกก็อยู่ประมาณนี้ครับ ตัดสินใจให้ดี โอเคนะครับผม จบคลิปแค่นี้ก่อนแล้วกันครับคลิปนี้